ได้เท่าไหร่ก็ครับ
ห้าหกหมื่นอยู่ค่ะ
ห้าหกหมื่นได้เท่าไหร่ก็ครับ
ห้าหกหมื่นอยู่ค่ะ
ห้าหกหมื่น
ค่ะ เพิ่นเอาไก่แจ้มา
อืม
แก้ก็มีค่ะ เพิ่น
เที่ยวก่อนที่ว่าเพิ่นถือ
อ่า ถ่ายรูปไป
โอ้ถ่ายรูปเรือไป
ค่ะ เราเห็นเลข
โอ้เห็นเลข
ค่ะ
ไปไปเห็นเลขอยู่บ้าน
บัดนี้ก็ แม่นค่ะแม่ขนาดว่าขี่รถผ่านซื่อๆยกมือไหว้เพิ่นถือลอตเตอรี่เพิ่นก็มาไหืว้ขอคือกัน
อืม อ ม อันนี้เพิ่นถ่ายรูปไปแล้วเพิ่นไปเห็นอยู่บ้าน
อยู่บ้านค่ะ
ถือตรงๆเลยว่าติตอนที่เพิ่นนั่นน่ะเพิ่นเพิ่นถ่ายในเรือแล้วเพิ่นเห็นเลข
ค่ะ แม่นค่ะ
เอ่อห้าศูนย์สามเลยเนาะ
ค่ะ เอาไปไปถืออยู่บ้านก็ได้หลายอยู่
อืม
ป้าคนอยู่กับบ้านเพิ่นก็ถือห้าหกหมื่นคือกันเลขสามตัวตรงนี่ล่ะค่ะ
อ
มีหืลายคนถือ
ม โอ้ถือตายเนาะ
รอบๆข้างๆนี่เพิ่นก็ได้หลายอยู่ค่ะ หลาย
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่ะเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปถาม
วันนี้เพิ่นเพิ่นก็ไปถ่ายรูปเอาหัวเรือ
น้องผู้โชคดีเนาะ
เพิ่นก็เลยได้สามหนึ่งว่างวดที่แล้วเนาะวันที่อ่าสิบหกกันมิถุนาสวัสดีค่ะ
เออ เอา สวัสดีครับเอาเว้าเว้าความเก่าก่อนเนาะ
เออก็สิติดขัดแหน่จักหน่อยเป็น
ตอนตอนเพิ่นเห็นเรือเนาะ
<laughs> อายอายกล้องจักหน่อยเนาะ
ครับครับครับเอา
บัดทีนี้อั่นเพิ่นก็เห็นก่อนงวดวันที่สิบหกมิถุนายนอยู่ค่ะบัดนี้เพิ่นก็ได้ถ่ายรูป ตอนนั้นบ่ทันได้เอาขึ้นดอกบัดนี้ก็เห็นสามหนึ่งเพิ่นก็ได้กันเบิดบ้านเนาะงวดว่างหั้นน่ะค่ะ
อืม ตอนบ่ทันได้เอาเรือขึ้น
แม่นค่ะบัดนี้เอาเรือขึ้นมาวันที่สิบแปดก็เพิ่นก็มีคนมาเรื่อยๆละหลายอาจารย์ดังๆเนาะค่ะทั้งพี่แต้วปู่อุดมแหน่มาเนาะค่ะ
อืม
เพิ่นก็ก็แวะเวียนมาขออยู่เรื่อยๆเนาะค่ะ
อันบ่บ่าวอีสานทิดแก่นบ่เบิ่งแหน่เลย
บัดที่ <laughs> อันลาก็บ่ค่อยรู้จักเพิ่นปานใดเนาะค่ะ
<laughs> เด้อ อ๋อ
บัดที่นี้พอดีมีอั่นลาลาก็คนบ้านนี้ล่ะ แต่หากหากบ่ได้นอนอยู่นี่เนาะไปนอนบ้านแฟนล่ะ
อืม
พอดี อ่ายายบุญน่ะว่าเรามาตั้งแต่สุรินทร์ผู้เฒ่าเพิ่นก็มาเบิ่งอะล่ะก็ว่าเขาทรงว่าเพิ่นอยากได้ไม้พะยุง
อืม
ไม้พายที่เป็นไม้พะยุงล่ะบัดนี้ล่ะก็เลย
อืม
อ่า เอาเฮ็ดไม้พายที่เป็นไม้พะยุงล่ะมาถวายเพิ่น
โอ้ โอ้เฮ็ดมาถวายเพิ่น
ค่ะกะมื้อมาถวายเพิ่นน่ะล่ะก็ได้จุดธูปจุดธูปค่ะ
จุดธูป
จุดธูปบอกเพิ่นว่าเออก็อธิษฐานบอกเพิ่นนั่นล่ะว่าลูกเอาไม้พายมาถวายแล้วก็ก็สิจุดธูปขอเลข อ่าเลขอันแรกน่ะเอามานำล่ะค่ะก็จุดได้สามศูนย์ห้า
อืม โอ้
บัดทีนี้จุดสามศูนย์น่ะธูปแตกแล้วบัดนี้อ่าตัวสุดท้ายเลขห้ามันสิมืดๆจักหน่อยสีดำๆจักหน่อยเพิ่นบ่เห็นล่ะก็เลยมาจุดใหม่ก็เป็นสามศูนย์ห้าล่ะค่ะบัดทีนี้เพิ่นว่าเห็นบ่ค่อยชัดเลยอยากให้จุดใหม่กะทางวัดนี่ล่ะค่ะเพิ่นเอามาอีกอันหนึงก็เลยจุดให้เพิ่นเป็นเลขอ่าแปดเก้าสาม
อืม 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 อืมก็ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยตัวน่ะธูปสองแท่ง
ค่ะบัดนี้ก็ ก็จุดตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกมิถุนายนล่ะค่ะ
อืมครับ
อ่าบัดนี้ก็เพิ่นก็ให้มาบัดนี้ก็ก็ตอนเลขออกก็ดีใจอยู่ ดีใจก็ถือบ่หลายดอกค่ะ แต่ดีใจว่าได้อธิษฐานเพิ่นว่าให้ทั้งสามตัวตรงทั้งบนทั้งล่างแน่เด้อซั่นดอกหลาก็ซื้อเลขบ่เป็นปานใดดอกก็ก็ซื้อกับกับเพิ่น
อืม ถูกสามตัวตรงเลยเนาะ
ให้มา ค่ะ ก็ได้โต๊ดค่ะ
บ่
เฮ็ดบ่เป็นจ้ะแม่นค่ะ
ไอ้โต๊ดติอ๋อได้โต๊ดบ่ได้กลับบ่ได้หยังเลย
แม่นค่ะ กับซื้อ ซื้อสองตัวนะค่ะ ก็บ่
ซื้อซื้อตามธูป
แม่นค่ะ ซื้อตามธูปเจ้าของจุดนั่นล่ะ เพราะว่าอธิษฐานขอเพิ่นก็เลยเอาตามธูป
อืม
บัดนี้หว่างวันที่สามสิบมิถุนาที่ผ่านมาเนาะค่ะ ก็มี อ่า พี่แต้วกับ อ่า
อืม
หลวงปู่ดมล่ะ เพิ่นมา เพิ่นมาบัดนี้พี่แต้วเพิ่นก็ได้มาให้ อ่า เรือโบราณเนาะค่ะ เพิ่นเป็น อ่า สักขีพยานให้ว่าที่เพิ่นให้เลขนะค่ะ ถ้าแม่นถูกเนาะ พี่แต้วเพิ่นก็ให้สามตัวตรง
อืม
ห้าศูนย์สาม ศูนย์สามสามศูนย์เนาะค่ะ บัดนี้เพิ่นก็ถูกกัน ถูกกันหลายล่ะค่ะ เป็น เป็นล้านก็มี
อืม
<laughs> ผู้เพิ่นซื้อเป็นเนาะค่ะ ผู้เพิ่นถูก
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยสิมาวันที่ห้านี่ล่ะค่ะ วันที่ห้า
อืม
มื้ออื่นมื้อฮื้อเรานี่ล่ะ เพิ่นสิมา อ่า ทั้งนางรำ เรือกลองยาว
อืมเพิ่นสิมาบวงสรวงเนาะ
แบบว่ารำกลองยาว อ่า ค่ะ สิมาแก้บนนำ แล้วก็ไอ้พามาเฮ็ดโรงทานโรงหยังนั่นล่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็มี เอ่อ หลวงพ่ออยู่ประทายเนาะค่ะ
โอ้ปู่ประทายปู่ประทายเนาะ
มา แม่นค่ะ เพิ่นมาบอกไว้ แต่ว่าตอนเพิ่นมาเที่ยแรกหล้าก็บ่ได้อยู่เบิ่งนำเพิ่นดอก แต่ว่ามื้อเพิ่นมา พอเลขออกแล้วเพิ่นมา เพิ่นก็มาบอกอยู่ว่า วันที่สิบห้าสิมาถวายฆ้อง ก็สิพานางรำนาง
อืม
นางหยังมานำนะค่ะ ก็บ่ให้ทางอันนี้ลำบากเพิ่นก็สิมาทำบุญทำ
อืม
ทำหยังนำ หล้าก็คิดว่า
เพิ่นจะเอาของมาถวายอยู่วัด
แม่น หล้าก็คิดว่าเพิ่นก็สิแบบว่าได้นำหลายอยู่นะค่ะ
อ๋อครับ
บัดนี้เพิ่นก็บางคนเพิ่นก็ขี่รถผ่านยกมือไหว้บ่ได้เข้ามาดอก เพิ่นก็ถูกลอตเตอรี่เพิ่นก็มาถวายมาแก้บนแหน่
อืม
บ้านอื่นก็ ก็ขอเพิ่นก็มาแก้บนจั่งซี้นะค่ะ ก็ถูกนำหลายทั้งทางเพจนำ
อืม
หมู่ อั่น เพิ่นลงเพจลงหยังจั่งซี้เนาะค่ะ
อืม
ลงเพจลงหยังได้เพิ่นก็ถูกนำหลาย
เพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งในเพจเบิ่งใน
หลาย
YouTube เนาะเพิ่นก็ได้นำหลาย
ค่ะ ทางทางทางคนที่มานำ หล้าก็คิดว่าเพิ่นก็สิสร้างบารมีของเพิ่นนั่นเนาะค่ะทางบ้านก็มีคนถูกหลายอยู่
อืม
ห้าหกหมื่น แปดหมื่นก็มี
อันนี้น้องน้องหยังก่อนนี่
หนูชื่อน้องบีค่ะ <laughs>
น้องบีเออ
น้องบี
ค่ะ
น้องบีเนาะ
อืมน้องบี
ค่ะ
น้องบีถูกสามตัวตรงเอ้ยสามตัวโต๊ดแล้วก็
<chuckles> ค่ะเพิ่นก็ให้อยู่
สองตัวล่าง
แม่ บ่เอ่อ
อืม
สองตัวสามศูนย์ศูนย์สาม
โอ้ตัด
ค่ะ จุดธูปน่ะได้อยู่ แต่ว่าเจ้าของก็เป็นคนแบบว่าบ่ได้ใส่ใจกับเรื่องเลขเรื่องหยังปานใด
โอ้อันแปด แปดเก้านี่บ่ได้เอาบ่
แม่นค่ะ บ่ได้ซื้อปานใดแม่นค่ะ
โอ้แต่เสียดายเนาะ
แต่ แต่ก็ดีใจ เลขออกก็ดีใจ ดีใจที่ว่า เออ อธิษฐานไปแล้วเพิ่นมีอีหลีเนาะ ว่าเพิ่นให้อีหลีจั่งซี้นะค่ะ
อืม
ตามคำที่บอกไว้จั่งซี้นะค่ะ
อืม จุดจุดธูปสองแท่งนี่ถูกทั้งสองแท่ง
ก็ แม่นค่ะ เพิ่นก็ให้ทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัว
อืม
แต่ว่าเจ้าของก็สิบ่ใส่ใจซื้อปานใดจั่งซี้นะค่ะ ก็ ก็อยากให้
งวดนี้งวดนี้น้องบีได้จุดธูปหรือยังได้ขอเพิ่นยัง
บ่ทันได้จุดค่ะคิดว่าถ้าสิจุดก็สิจุดประมาณใกล้ใกล้มื้อเนาะค่ะ
โอ้บ่ทันได้จุดเนาะ โอ้ใกล้ๆมื้ออ่ะก็
ค่ะก็ก็มีแบบว่าเพิ่นเคยให้เลขแม่นแม่นหลาย หลายอาจารย์หลายหยังเนาะค่ะหลายเพจเพิ่นก็มาติดตามคอยเบิ่งอยู่เรื่อยเรื่อยอยู่ค่ะ
อืม อืม อ่ะเดี๋ยวจั่งใดก็รอน้องบีจุดธูปอีกทีหนึ่งเนาะ
<chuckles> ค่ะ ก็อยากให้ได้โชคได้ลาภนำกันอยู่ดอกค่ะ
อืม
เพิ่นก็มา มาให้ แบบว่าเป็นบารมีเป็นหยังเนาะเพิ่นก็มาให้โชคให้ลาภ
อืม
หล้าก็ดีใจนำอยู่ มาอยู่วัดสิได้เจริญขึ้นบ้านก็สิได้เจริญเนาะค่ะ
อ่า แม่น แม่นสิได้สร้างเนาะ
ห่าเพิ่นถูกนำหลายก็สิได้บูรณะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปแหน่จั่งซี้นะค่ะ
แม่น วันที่ห้านี่คาดว่าพี่น้องสิมาหลายเนาะเดินทางมาหลายอ่าบอกที่อยู่ให้พี่น้องจักหน่อยแหน่
ค่ะมาหลายอยู่ค่ะ เอ่อ
อยู่ที่อยู่วัดนี่อยู่บ้านอิหยัง
อ่าที่อยู่วัดเนาะค่ะก็สิเป็น อ่า บ้านปะค่าวเด้อค่ะ หมู่เก้า ตำบลมะเฟือง
อืม
อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ สิเป็นบ้านปะค่าว บ่แม่นละหานปลาค่าวเด้อค่ะ
อืม
เป็นบ้านปะค่าว
อืม
เพราะว่าปกติเพิ่นสิเข้าใจผิด ถ้านำหาบ่พ้อก็ให้ search บ้านมุงใต้ก็ได้ค่ะ ถ้ามาบ่พ้อ
ให้ ให้เซิร์ชว่าเอ่อสำนักสงฆ์บ่หรือว่าอิหยัง
อ่าถ้าถ้าเป็นอ่าสำนักสงฆ์ก็สิเป็น
มันมันจะขึ้นตัวนั้น
อ่า สุวรรณวนาราม ค่ะ
สำนักสงฆ์
หลา หล้าว่าค่ะ ถ้าเป็นบ้านปะค่าว
บ้านปลาขาวจั่งซี้ก็น่าสิมาถึงเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะน่าจะขึ้นน่ะค่ะแม่นน่าจะขึ้น
อ่าผู้ใดที่จะปักหมุดมานะครับ
ก็เรียนเชิญมา อั่น เอา อั่น บุญเอาทานนำเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นสิมาก็ดาย
อืมวันที่ห้าเนาะ
ก็ก็อยากให้มาเบิ่งเนาะค่ะ
เอาฮอดไสแล้วบ่ขนาดบ้านฮอดแต่ฮอดบ้านปลาขาวหมู่ที่เก้าตำบล
ค่ะ ตำบลมะเฟืองค่ะ <chuckles>
ตำบลมะเฟืองอำเภอ
อำเภอพุทไธสงค่ะ
พุทธไทยสงฆ์จังหวัด
บุรีรัมย์ค่ะ <chuckles>
อ่าเดินทางมาได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าได้ได้ข่าวว่ามื้อเช้าเพิ่นมาแก้บนเพิ่นถูกเท่าใดก็ว่าได้เท่าใดก็ครับ
ห้าหกหมื่นอยู่ค่ะ
ห้าหกหมื่น
ค่ะ เพิ่นเอาไก่แจ้มา
อืม
แก้ก็มีค่ะ เพิ่นเข้าทรงเข้าหยังเพิ่นเห็น
อืม
ก็หล้าก็เว้าตามคำเพิ่นว่าเนาะค่ะ
อืม
<chuckles> อยู่ตรงนี้
อืม เพิ่นเพิ่นมาเห็นอยู่ในเรือเพิ่นจุดธูปเที่ยวก่อนน่ะที่ว่าเพิ่นถูก
อ่า ถ่ายรูปไป
โอ้ถ่ายรูปเรือไป
ค่ะ แล้วเห็นเลข
โอ้เห็นเลข
ค่ะ
ไปไปเห็นเลขอยู่บ้าน
บัดนี้ก็ แม่นค่ะ แม่ขนาดว่าขี่รถผ่านซื่อซื่อยกมือไหว้เพิ่นถูกลอตเตอรี่เพิ่นก็มา
อืม อ
ไหืว้ขอคือกัน <chuckles>
ม อันนี้เพิ่นถ่ายรูปไปแล้วเพิ่นไปเห็นอยู่บ้าน
อยู่บ้านค่ะ
ถูกตรงๆเลยว่าติมาบ่ทันเพิ่นเนาะ
พ่อผู้ใหญ่ก็มาเว้าให้เพิ่นฟังแหน่เป็นหยัง <chuckles> หลานก็เว้าบ่ค่อยเก่ง
ตอน ตอน ตอนที่เพิ่นนั่น ตอนที่เพิ่นนั่นน่ะเพิ่นเพิ่นถ่ายในเรือแล้วเพิ่นเห็นเลข
ค่ะ แม่นค่ะ
เอ่อห้าศูนย์สามเลยเนาะ
ค่ะ เอาไปไปถูกอยู่บ้านก็ได้หลายอยู่
อืม
ป้าคนอยู่กับบ้านเพิ่นก็ถูกห้าหกหมื่นคือกัน เลขสามตัวตรงนี่ล่ะค่ะ มีหลายคนถูก
อืม โอ้ถูกตายเนาะ
รอบรอบข้างข้างนี่เพิ่นก็ได้หลายอยู่ค่ะ หลายหลายบาทอยู่
เอา เอาเดี๋ยว
ค่ะ
ถูกถูกหมดบ้านเนาะ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอันเพิ่นมาแก้มาแก้บนเนาะ
ค่ะ วันที่ห้ามา
เออ มามาบ่อันที่ว่าถูก
มาเบิ่ง พระ
หลายๆน่ะ
ค่ะ เพราะว่าพี่แต้ว
เพิ่นมาแก้บนแล้วเพิ่นจุดธูปไว้แม่นบ่
แม่น เพราะว่าพี่แต้วเพิ่นมาให้เลขอยู่นี่
อืม
ค่ะ มา มาให้เลขอยู่เรือโบราณนี่ห้าศูนย์สามเพิ่นก็สิมาแก้
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยววัน
ก็อยาก
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นสิให้เลขอีกอยู่ค่ะ ค่ะคอยมาเบิ่งนำเพิ่นนะค่ะ
อืม เอา อ่ะเดี๋ยว
ค่ะ
สิพาพี่น้องไปเบิ่งเลขธูป
ค่ะ
เบิ่งเลข
คนที่เพิ่นมาแก้บนเนาะ
ค่ะ
เลขตัวไหนครับ เลขเป็นไปชี้หน่อยจ้ะ
ที่ที่เพิ่นมาแก้บนเพิ่นจุดธูปไว้เดี๋ยว
เลขอันใดคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งที่ที่เพิ่นจุดไว้
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวหล้าไปเอา
อ๋อนี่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 
ถ่ายรูป
นี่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 พาพี่น้องมาเบิ่งเลยอ่ะนี่พี่น้องชัดบ่น้อในบ้านน่ะใส่ล่ะใส่ล่ะธูปบ่คือบ่เห็นธูป
อันนี้เพิ่นนั่นมาแก้บนนี่ค่ะ
ธูป เอาเด้อแม่นนี่บ่เพิ่นมาแก้บนเพิ่นจุดไว้บ่
นี่ค่ะ
อืม
อันเพิ่นมาเพิ่นมาแก้บนเลยขอธูปนี่ล่ะเพิ่นจุดไว้เป็นธูปมื้อนี้เด้หมายถึงว่าธูปเพิ่นจุดไว้มื้อนี้นะค่ะ
เดี๋ยวเด้อ อ๋อเพิ่น อ๋อเพิ่นเพิ่นมาแก้บนแล้วเพิ่นจุดไว้เนาะ
แม่นค่ะ แม่น
เป็นเลขหยังนี่
ค่ะ
หนึ่งเก้าเจ็ดเนาะ
แม่นค่ะ
หนึ่งเก้าเจ็ดอ๋อ
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด
เลขสวย
โอ้ยซูมบ่ได้เด้อมันหลายกล้องบ่มีมือพี่น้อง
<laughs>
อ่าหนึ่งเก้าเจ็ดเนาะหนึ่งเก้าเจ็ดที่ผู้โชคดีเพิ่นมาจุดไว้เนาะส่วนของน้องบีต้องรอนะครับรอ
หนึ่งเก้าเจ็ด
ค่ะ
จุดธูปใกล้ๆมือเพิ่นว่าใกล้ๆมือเนาะอ่ะโอเคเนาะครับเนาะ
ค่ะรอใกล้ๆมือค่อยจั่งเอา
มื้อนี้ก็เอาตัวเลขของอ่าผู้ที่โชคดีที่เพิ่นมาจุดไว้มื้อเช้านี้เนาะเพิ่นอ่าได้นำน้ำได้นำเอ่ออิหยังมา แก้บนเนาะ
อ๋ออยู่ทางนี้ค่ะมามาหลายเอาให้เบิ่งอ่าไม้พะยุงไม้พายไม้พะยุง
หลายๆอย่างนะครับเราเพิ่นก็จุดธูปไว้นะครับ อืม อ๋อใส่ไม้ไผ่ที่ว่าเอามา
อันอ้ายเพิ่นมามาจากหินนี่เด้ค่ะนี่ที่ว่าเฮ็ดมาให้เพิ่น
อัน ให้เพิ่นน่ะ โอ้
พาไปดู
นี่ไม้พายไม้พะยุง
นะครับ
ไม้ไม้ที่
อ๋อนี่โอ้เฮ็ดอย่างงามเลยตัวนี่
ยกมืออธิษฐานให้หน่อยนะ
ฮะ
ไหนนี่บอก
เฮ็ดอย่างงามเลยตัวนี่
แม่นค่ะ
ยกอธิษฐานให้หน่อยนะ
อ๋อเป็นไม้พยุง
แฟน
นี่บอกยกขึ้นดู
อ่า จับจับขึ้นให้เบิ่งนะ
เบิ่งซื่อๆก็ได้เนาะค่ะบ่ต้องอธิษฐาน
นี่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 น้องบีเอาไม้พายมาถวายนะครับเลยโชคดีเลยนะครับเนาะ
ก็
อ๋อ
เพราะว่า
มื้อมื้อที่ว่าหลาเอาไม้พายมาถวายล่ะก็เลยจุดธูปขอเพิ่นค่ะก็เลยได้ได้ออกทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวตรง
อืม
ไม่ใช่เลขโชว์หรือบ่ดูดีๆจ้ะ
อืม มีมีเลขบ่
เบิ่งเอาเด้อค่ะ
บ่มีเลขโชว์แล้วนะ
<laughs> เบิ่งเอาอันนี้บ่ฮู้คือกัน
ค่ะอันส่วนมากล่ะก็บ่ค่อยอยากบอกเลขย้านจั่งใดแบบใดมัน
อ่ะ อืม อืม
<laughs> อยากให้เบิ่งเอาเนาะค่ะ
อ่าเอาครับอ่ะ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวก็ค่อยรอ
จั่งใดก็
เลข
อัน
จุดธูปน้องบีนะครับ อาจจะจุดมือใดนั่นเดี๋ยวแอดมินต้องมา
ค่ะเดี๋ยวหลานแจ้งอีกเที่ยหนึ่งก็ได้
ตามอีกเทื่อนึงเนาะ
อันติดตามเพจไว้แล้วเดี๋ยวหลาบอกก็ได้ค่ะค่อยมาจุดอีกเที่ยหนึ่งหาเพิ่นให้
ครับ อ่ะ อ่าโอเคครับ ติดตามทั้งช่องไว้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในด้วยครับเด้อที่สำคัญนะครับ กด
ค่ะน้องบี
กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะ ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ